สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถทรงสวยๆ น่าใช้ 1 คันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็กว้างขวางนั่งสบายหรูหราแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ปี 2001 นะครับ 2.2 ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ประหยัดด้วยนะครับ คันนี้ติดแก๊สระบบหัวฉีด LPG นะครับ ถ้าใครสนใจชอบหาเอาไว้ใช้งานนะครับ สุดสวยแล้วก็คุ้มแน่นอนนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า 4 บานขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ต้องบอกว่าสุดจัดแล้วก็ครบเครื่องในราคา 89,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ แถวคลองทวีวัฒนา เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอเราหมกเม็ดนะครับ ยินดีซื้อคืนได้เลยนะครับ แถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตัวนี้อึดทนและประหยัดครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ใน Camry หรือ Camry ไฟท้ายย้อยก็ได้นะครับโฉมเขานะครับตัวนี้ก็เข้าไปหาข้อมูลได้ครับ การซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ไหนมีช่างเก่งๆอยู่ที่ไหน เรียนรู้ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ศึกษาข้อดีข้อด้อยข้อเด่นนะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้สวยสมบูรณ์และก็พร้อมใช้มากๆนะครับ ราคาก็เจรจาต่อรองกันดูนะครับสำหรับพี่คนนี้ก็คัดรถดีคัดรถสวยมาส่งต่ออยู่บ่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ สวยๆเลยครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ อึดทนประหยัดแล้วก็ขับหรู ถ้าใครเน้นใช้รถบ่อย ก็นี่เลยครับ คันนี้ขับสบายแล้วก็กว้างขวางแข็งแรงปลอดภัยประหยัดครับ นี่เลยครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ ไปดูรถจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับผมก็ชี้เป้าไว้ก่อนนะครับ สวยครับภายในใหม่มากๆเลยครับ ดูเบาะซะก่อนนะครับ ตึงเป๊ะไม่มียับไม่มีแตกเลยครับ ลองเช็คลองชมถ้าชอบถ้าใช่นะครับ อยู่บ้านไกลก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานนะครับ อึดทนประหยัดดูแลสบาย ตัวนี้ก็ถือว่าอะไหล่เยอะนะครับ มีขับมีแฟนคลับของเขาตรงรุ่นเลยครับ เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ก็อะไหล่มีเชียงกงมีครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ถ้าชอบนะครับได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ นี่ภายในก็สวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับ กว้างมากๆ แล้วก็นั่งนุ่มแน่นอนนะครับ ช่วงล่างถ้าเซ็ตดีๆนะครับ ขับสบายแอร์แบ็กครับ ความปลอดภัยมีนี่ครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ ก็ทำเนียนทำสวยเลยครับ เรียกว่าถ้าใครชอบสนใจใช้ LPG อยู่แล้วนะครับ จะขยับขยายรถนะครับ คันนี้ถือว่าเหมาะมากๆครับ กว้างขวางแล้วก็นั่งสบายหรูครับ ในราคาหลักล้านอดีตนะครับ ตอนนี้เราขายให้ 89,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใช่ถ้าชอบ เน้นโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ โทรเลย